สวัสดีครับ ผมหนึ่งนิติยนต์นะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปรับชมรถจักรยานยนต์ที่มีราคาถูกที่สุดนะครับ ที่ร้านเราจำหน่ายอยู่ณตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook นิติยนต์มอเตอร์เซลสาขาพนมสารคามกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมรถกันได้เลยครับ
Lifan Super ZX รถคลาสสิกครอบครัว ขุมพลัง หนึ่งร้อยสิบ ซีซี สี่ จังหวะ ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบคาร์บูเรเตอร์ มาพร้อมระบบสตาร์ทมือแบบไฟฟ้า สีสันสวยงาม จำหน่ายในราคาเพียง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ย้ำ จำหน่ายเพียง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ ที่บริษัทนิติยนต์มอเตอร์เซลล์ทุกสาขาใกล้บ้านท่าน หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า เก้า โทร ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า เก้า มานิติยนต์ที่เดียวได้รถดั่งใจในสไตล์ที่เป็นคุณ สวัสดีครับ